นบ่ต้องห่วงเรื่องเอาให้คนกินนั่น
เออเอาไปให้คนกินน้ำ
ให้
แต่ว่าผักอีตูนวันนึงสิบ่ได้กินน้ำข่อยเราก็กินหมด
เด็ดเอาเดี๋ยวมันกระโปรงไม่เด็ดเอา
นี่ล่ะจังว่าสิเนี่ยแหละก็จังว่าให้เจ้าของเพิ่นเด็ดให้เนี่ย
เจ้าเด็ดเจ้าเด็ด
เด็ดน้ำกันอย่าสะเกียงกันปันนั่นโอ้ยคนเฮานี่
เด็ดเราอะ
เจ้าเด็ดข่อย
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาหา FC น้องนินอันมาจากอันนั้นไซก่อนทางไทยเฮา
บ่ขอมาจากเวียงจันทน์
เวียงจันทน์
ลาว
อันนี้สาวเวียงจันทน์นะจ๊ะ
เป็น FC MADAM MUSHROOM ของเดนมาร์ก
ลาวกับไทยกับพี่น้องกันนั่นแหละเนาะ
แมน
แมนบ่เออ
แมน
เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง เขาเอิ้นว่าหยังคนเคยเฮ็ดบุญร่วมกันมาพ้อกันอยู่ไกล
เขาเรียกว่าบุญญาวาสนา
แมน
บุญสุนส่งมาพ้อกันพ่อแม่พี่น้อง
ขนลุกแล้วว่ามาเห็นแพทย์
พามาพ้อเพิ่นซั่นแล้วบ่ได้คิดว่าสิพา MADAM HED มาบัน
บ่ได้เข้า
สะใภ้เพิ่น
คือเอื้อยเอื้อยแล้วเขา
บ่อีกอย่างเจ้าหัน friendly นำความบอกความจา friendly เบิดสองคนเพิ่นก็
บ่นแล้ว
เบิดเมื่อ
อย่าย่องถ้าบ่ให้ดอกเงินมื้อนี้
บ่
ให้ใหญ่นะ
แฟนเพิ่นนั่ง
ให้ใหญ่นะสัตว์อย่าบ่มีเงินไหนอ่ะ
เราบอกว่าอยากให้ข่อยเฮ็ดทางช่อง YouTube คือกันกับ
อืม
เจ้าบัดนี้เราว่ามันมีรายได้ได้นิ่นก็ว่าโอ้จะเบิ่งแต่เมียจะเห็นกล่องซื่อๆอยากแลน
เรา เราเก่งเราคันเจ้าเฮ็ดน่ะเราซอยได้เบิ่งคนหูเลยเนี่ยเราเก่ง
เห็นกล่องซื่อๆอยู่สิแลนหนี้
เอสนะเบ้าคนในดาเมนเดกู้หมอเอ็กโตดิหมอบ่ได้บ่
ไปแล้วอายไปแล้ว สามีน้องนิน
ไป
ไปไป
เจ้าไปเก็บผักเก็บหญ้าให้ข่อยนะ
เอาเจ้าคือว่าสิเก็บเองขั้นมือไปเก็บตีแปวกระตามาเข้ามา เออ
เก็บให้เพิ่นให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอยู่เมืองนอกก็บูดบ่อยากดอก
น่นเห็นบ่
เออเมืองนอกเนี่ยนำใจถึงกันเนี่ยเพิ่นเอาเห็ดมาให้ปัก
น่ะ
พูดเอาเออ
เออเพิ่นเอาเห็ด
เจ้าของบ้านก็น่ารักน้องเพิ่นน่ารักน่ารักพี่น้อง
อืม
ขอบคุณค่ะ
บ่เคยหูจักกันเพิ่นเห็น
บ่
ในทางจอแต่ว่า
มื้อนี้พ่อโตจริงสันแล้วขนลุกพะนะ เออ
เพิ่นก็เฮาหูจักกันมาโดน
แม่น
ก่อนสงสัยสิแม่นเฮาแบบว่าอัน
นั่นแหละ
เฮ็ดบุญนำเฮ็ดบุญบุญร่วมกันมาสมัยแต่ศาสตร์ก่อน
คนเฮาน่ะถ้าเว้ากันมันสิบ่มีกิ๊กมีกากได้แบบ
บ่
คนแบบว่า
คือเว้าไปเลย เออ
ไหลไปเลยพ่อแม่
แม่น
ถ้าสมมุติว่ามันมีแนวกันเฮาก็สิเว้าแบบคือกักๆอันนี้เฮาเปิดเว้าแบบว่าคือ
แม่น
เนาะแม่นบ่
คือเจ้าก็เบิ่งตาคนใน
เออนั่นแหละ
เว้ากัน
นั่นแหละ
บ่แม่นว่าบ่ได้เฮ็ดลิกลักเด้จริงจังนะ
บ่จริงจัง
บ่คือลีกลัก
จักกันมาเป็น10ปี
เออ ไปพากันไปเก็บเห็ดเอยพากันเอาไปแม่นพากันไปเก็บผักอีตู
จ้าเอาผักอีตู้เก็บ
เบิ่งผักเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจักว่ามันฝรั่งจักว่าอัน เอาอีหยังล่ะบัดทีนี้
ผักอีตูอัน
บ่แม่นนี่แม่อันนู้นแดงๆเห็นไหมลืมอีกแล้วสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่จ้า
ผักอีตูสตรอเบอรี่
มา
หัวต้นแครอท
จ้า
อันเนี้ย
อันนี้นะ
อันเนี้ยถ้าเด็ด
ค่ะ
ให้เจ้าของมันเด็ดดีกว่าให้
บ่จ้า
โอ้ยเธอน่ะเด็ดโลดถ้าขั้นมือค่ะ
บ่เผื่อเจ้าสิจิ้มเอา
เดี๋ยวสิจิ้มสิอันนี้สิอันนี้สิเก็บจังสิให้มันแตก
เออเอาเป็นลาก จ้า
เก็บหลายๆเด้อแยกก็สิเอาคือกันเด้
วันนี้นี่ต้นสิให้เอาไปปลูกนะสิเอาแค่สี่หาต้นนึงบ่ได้เอาหลายดอก
เอาโลดเอาเด็ดไปแล้วมันแตก
คุณอาเพิ่นพี่น้องเพิ่นว่าเว้าคือ
อันนี้จะน้อยเจ้าหูจักเพิ่นจะเอาไปให้เพิ่นกินน้ำเฮาได้บุญน้ำกัน
แม่นบ่ต้องห่วงเรื่องเอาให้คนกินนั่น
เออเอาไปให้คนกินน้ำ
แต่ว่าผักอีตูนวันนึงสิบ่ได้กินน้ำข่อยเราก็กินหมด
เด็ดเอาเดี๋ยวมันกระโปรงไม่เด็ดเอา
นี่ล่ะจังว่าสิเนี่ยแหละก็จังว่าให้เจ้าของเพิ่นเด็ดให้เนี่ย
เจ้าเด็ดเจ้าเด็ด
เด็ดน้ำกันอย่าสะเกียงกันปันนั่นโอ้ยคนเฮานี่
เด็ดเราอะ
เจ้าเด็ดข่อยเด็ดละเกียงกันนึกขึ้นมันใส่ได้พ่อแม่พี่น้องต้องคอยไปเด็ดน้ำได้พ่อย
เนี่ยแกงใส่เห็ดนางรมน่ะเด้อ
จ้าแล้วขอบคุณหลายๆได้เฮ็ดนางรมประมาณอยู่เกือบ5 กิโลจ้า
มีคนรักอันนี้อันทายเฮาคือกันผู้ใดเพิ่นบ่แม่น
เอ้ยแพทย์เกยจอยเพิ่นเอามาสู่กินโอซาถูกขอบคุณอยู่
เดี๋ยวพี่นะปลาขึ้นตักปลาบ่ต้องห่วงเตรียมของตากไว้เด้อผู้ใด
มวนแล้ว
เฮ็ดปลาแดกเด้อ
ขอให้ FC เจ้าหลายๆเด้อเอ้ยเด้อขอบคุณ
อันตู้เย็นอันตู้แช่ของอันเขาเจ้ามาเอาไปแล้ววะ
ไหน
อันตู้แช่ของน่ะ
อันนั้นฮันนี่หัวหน้าเพิ่นน่ะ
บ่
หัวหน้าหลากเอาไปทิ้งอยู่จังจัด
โอ้ย
หัวใจนักเลงปันยังนี่เล่าหลากขึ้นคอยซอยบ่ได้คอยพาตา
โอ้เธอสิไปสลากซอยหมู่แมงของผู้หญิงสิไปลากซอยได้หล่ะเลย
บ่อยากเฮ็ดเพราะว่าอันใดมันย่อได้เขาก็ย่อบ่ได้บ่อยากย่อ
พี่น้อง
ตอนอันยังหนุ่มซ้ำนี่
เนี่ยพี่จอยเอาไปปลูกเนี่ยเด้อนี่เฮาจักสองสามต้นเนาะ
โอ้ย
เอาสองสามต้นเอามา
เอา
มาเว้าจ้า
อีหยังก็สองสามต้น
อีหยังก็สองสามต้นเจ้าจะไปดมติมาดาม
โอ้ยก็ไปปลูกซ้ำนั่นแหละก็
โอ้ย
นี่ใหญ่มากเมืองนี้แน่สมางามเขียวอุ้มลุม
โอ้ถ้าทาโลดเธอเสื้อฝีมือในการคายของฉันโลดนะเธอ
หาคนอุ้ยอันเฮาละเด็ดย่านแต่ของเพิ่นอันนี้เฮาละเด็ดพุ่นน่ะเบิ่งเจ้าของเพิ่นเด็ดบ่
โอ้ย
เลย
เฮาแบบว่าเฮากินกับขนมจีนก็แซ่บ
แม่นโอ้ยบอกมาละอยาก
เนาะ
แต่ได้เฮาบ่ได้ซื้ออันบักฮุงมาตำกิน
บ่พากันบ่ได้พากันแวะ
เออได้เจ้าสิมาบอกที่เดี๋ยวข่อยสิเตรียมเรียบร้อย
เดี๋ยว
บ่ได้ผู้นั้นผู้ใดเขาเจ้าเตรียมปานนั้นดอก
ลังกากินอยู่หั่น
อันน้องนิ่นเก็บบักสตรอเบอรี่มาให้
โอ้
ใส่เพิ่นละเด้อบัดนี้
บ่เป็นหยังจ้ะ
มา สิกินให้เจ้าเบิ่งนี่
เอาบ่น่ะอันน่ะบ่เอาพริกเกลือบ่เตรียมให้
บ่เก็บไปพระอีตูอย่าพากันเรื่องมากไว้ <laughs> เก็บหลายๆเด้ออยากก็สิไปใส่กัน
โอ้เอามืดนี่มันงำอันนี้งำเนี่ยเฮ้อแค่รสเพิ่นนี่
แคร
งำแครอทเพิ่น
แครอทเด้อพี่น้องแครอทอย่างหัวใบมันกินได้บ่
กินได้เขากินได้จ้าเขากินเมิดต้นลาดลิดเขาก็กินค่ะ
ไปออม
หมู่ที่ทำงานกินเมิดบ่มีหยังว่าสิเอ็นเอาถิ่มเพื่อนที่ทำงานฉันน่ะกินเบิด
นั่งที่น่ะบ่
บ่อันออร์แกนิสถานนั่นกินเบิด
เดี๋ยวข่อยสิแซ่ออก
เขา เอาละมองหันมันเสียนี่ล่ะก็เก็บแล้วก็เก็บคาโคนมันเสีย
<laughs> เออผัวข่อยหายข่อยมีเตือนหนึงข่อยอันเว้าอีหลีเนาะบ่แม่นข่อยไปลักข่อยไปเอาของเพิ่นซื่อๆดอกอันอิหยังดอกน้ำมัน
ดอกน้ำมัน
จ้าข่อยก็เด็ดเอาแต่เวิ้งเดียวผัวข่อยห้องใส่ห้วยอีนายนี่คือลักบ่เป็นแล้วถาม
<laughs>
เดี๋ยว
ลักกันลักให้เขาจับผิดได้ได้นั่นน่ะ
เที่ยวนาบ่ต้องเที่ยวนาบ่ต้องเดี๋ยวสิไปเก็
จ้า
บนะมองนี่มันขึ้นเองมาให้กิน
เพิ่นว่า
บุ้ยหอมพระอีตูมอดพี่
หอมคัก
ปกติเพิ่นว่าขั้นเขาอันเนี้ยเขาเก็บหม่องนี้ยอดนึงหม่องนั้นยอดนึงเจ้า
อืม
แม่น
ละดึกเอาเริ่มตั้งแต่หันหน้าเขาจนอ้อมมันแฟนไปเกินห่วยเพราะว่าหลายคนบ่เคยรักเนาะ
อืม <laughs>
อยากได้เก็บบ่โลดเหรอ
เออ
เอาละนี่พ่อละเฮาสองคน
พุ่นนะพุ่นแจพุ่น
มองอันนั้น
ในสวนพุ่น
พ่อจังใด
สิขุด ฮะบ่อันนั้นเฮาสิขุดไปปลูกผู้ละหาต้น
เอาเด็ดเอาในนั้นน่ะป้ามันทำงานสวย
เด็ดให้มันแตกไงเธอ ไป เอาลวดนะคันเขาเจ้าให้หาเสียใหญ่เนี่ย
ไป เอา
<laughs> ผู้น่ะเบิ่งอัน
ที่
ต้นหน่อหมอกหน่อไม้ฝรั่งเพิ่นพ่อแม่พี่น้องก็ทราบลาบแล้วก็ต้นได้มันฝรั่งเพิ่นละกันต้นสตรอเบอรี่ดอกมงดอกไม้เพิ่นน่ะงามคัก
ต้นหน่อไม้ฝรั่ง เจ้าทายไปเลยหม้องนี้มันแคบเด้อ
ไปพากันเก็บรถเดี๋ยวสิพาย่างบัดเทื่อนี้ เบิ่งพ่อแม่พี่น้องจ้า สองคนน่ะเขาเจ้าพุ่นน่ะเบิ่งมาเบิ่งของเขาเจ้าพุ่นน่ะจะแม่นงามคักหลายสุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะก็ต้นสตรอเบอรี่เพิ่นน้อง <coughs> น้องนี่นี่ ฝีมืออีหลีในการปลูกผัก พุ่นน่ะ ทางพี่เพิ่นก็มาแยกมาหยังไว้พุ่นน่ะอู้สุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ สุดยอดเลยพุ่นน่ะ ต้นหงต้นหอมหอมหัวใหญ่ต้นบักอื้อมาสิพาไปเบิ่งต้นบักอื้อใกล้ๆจะแม่นเลิศคักหลายพ่อแม่พี่น้องพุ่นเขาเจ้าพากันนั่งอยู่ในต้นบ้านกระจกพุ่นอันนี้คือต้นฟักทองนะจ๊ะเด้อสุดยอดเลยงามอีหลีอันนี้คือต้นมันฝรั่งจ้ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งต้นฟักทองเพิ่นต้นบักอื้อบ้านเฮาเนาะ สุดยอดเลยจ้ะเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่โอ้โห เลิศงามอีหลีจะแม่นแล้วคักหลาย อันนี้ก็ต้นลาดิสเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ <coughs> เบิ่งหัวเพิ่นก็สีแดงๆอยู่ข้างล่างนั่นแหละต้นลาดิส อันนี้ก็ต้นแครอทจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อันนี้ก็ลาดิสต้นหัวแดงๆแม่นหมด <coughs> อันนี้ก็คือต้นแอร์แหละต้นถั่วลันเตาพ่อแม่พี่น้องจ้ะต้นถั่วลันเตาที่เขา กินฟักกินเมล็ดมันเนาะจ้ะเนาะพุ่นน่ะต้นฟักทองเพิ่นโอ้ยสุดยอดอีหลี ขั้นแขว <coughs> หมากอันนี้มันสมพ่อแม่พี่น้องจ้ามันบ่ได้สุกคักคันมันสุกคักจังสิพามาเฮ็ดคลิปเก็บ พากันซิมแล้วสมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตาเบี้ยวตาบิด ว่าเนี่ย กลืนกับบ่ได้ หมักบอมแบหมักอีหยังเอาเพิ่น <coughs> โอ้ย สม เว้าก็บ่ออกประเทศสมแห้ง พุ่นน่ะ จะแม่นคักหลายพุ่นน่ะสุดยอดเลยอันนี้เป็น ต้นนั้นเชอร์รี่เพิ่นน่ะจ้ะหมากเชอร์รี่ อันนี้คือลูกเชอร์รี่นะจ๊ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่สุดยอดอีหลีในต้นเชอร์รี่ ลูกแดงๆนี่มึงแน่นี่พุ่นน่ะ ต้นเชอรี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่น สุกเป็นพวงอยู่พุ่น สิพาเบิ่ง ในสวนเพิ่นน่ะเป็นตะนั่งตะนางพุ่นน่ะกะชิงชาชาลี่เพิ่น กินไปนำพาเว้าไปนำ เบิ่งแล้วแน่น่ะ ก็แม่นเราขยัน <coughs> ปลูกผักปลูกหยังของเพิ่นก็ว่ากันไป เบิ่งสวนเพิ่น เบิ่งต้นแอปเปิลโอ้ยสุดยอดอลังการ <coughs> ลูกเต็มต้นสองต้นสามต้นหนึ่งอันนั้นต้นแพร อันนั้นต้นแพรพ่อแม่พี่น้องจ้าต้นนั้นต้นแพร อันนี้แอปเปิล ต้นหมากแอปเปิลเพิ่น โอ้ บ้านเพิ่นอยู่ติดทางรถไฟแล้วพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะรถไฟแล่นบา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 ไปพุ่น อันนี้ต้นบักแอปเปิล ข่อยซิมแล้วแซ่บปวดแล้ว <laughs> เบิ่งอันนี้ก็คืออัน เพิ่นเฮ็ดแขวนไว้จะใส่แขวนของแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่ง สุดยอดอีหลี สวยงามอีหลีนะจ๊ะเนาะ คนขยันคนไทยอยู่เมืองนอกนี่ไม่มีวันอดตายจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่นพากันออกมาแล้วไปเอาไปเบิ่ง ว่าไปนำซิมไปนำ
มีอันหูจักอัน
แตกสดๆอยู่ใต้ต้นไม้พุ่น
มีหมู่อยู่ผู้หนึ่งได้คนลาวเพิ่นชื่อน้องสอนเดี๋ยวอัน add เฟซมาให้เด้อเดี๋ยวสิให้ติดต่อกันคนลาวเพิ่นเป็นนักร้องอยู่นี่เด้เพิ่นเป็นนักร้องพุ่นเด้น้องสอนที่ว่าอยากมาตักปลาพาลูกมาคนลาวคือกัน
โอ้ ข้อยติดต่อข้อยก็กดไลค์เพิ่นตลอดเพิ่นเป็นนักร้องนะ
คนลาวกันเหรอ
เออนั่นแหละบัวสอนนั่นบัวสอน
จ้าบ่สอนแล้วมีอีกผู้หนึงที่ บ่อยากเว้านะ
อืม
มีผู้หนึงนั่นข้อยก็ติดอันกดไลค์เพิ่นตลอดใน
อืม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 จ้ะจ้ะ
TikTok
อ๋อ กดไลค์กดแชร์เขาเจ้าดีแล้วล่ะเบิ่ง
อืมอืม
เอาซิมแล้วไปล่ะ
อืมอืม
คันหัวเป็น
ซิมมีหยังก็จังเต็มมือปานนั้น
ซิมเบิดต้น
ซิมจังใด
ซิมเบิดต้น
เอากะว่าเอาแปลนเลยตัวนี้พ่อแม่พี่น้อง
แปลนเลย
ปีนี้มาบ่ดก sorry sorry ปุนสกุล <laughs> ปีหน้าพูนมันสิมากดก
อืม
อันนี้มันไม่ได้สุกคักปานใด
เอาละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีความสุขหลาย มาหามาบ้าน FC บ้านน้อง น้องนิ่นน้องสาว
ยินดีต้อนรับทุกเวลาเลยจ้ะ
นี่ จ้ะ นี่เอาขอไม่นะเอี่ย
<laughs> มาเถอะนะเด้อบอกข้อยสิอัน ตำส้มตำ
นั่นล่ะ เอาให้เพิ่งให้พรเพิ่นเนี่ย
เอาล่ะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อกราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้
ขอบคุณละจ้ากดไลค์กดแชร์นำเด้อ
MADAM HED MUSHROOM แล้วก็ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้อง
ให้ได้เป็นล้านๆวิว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดให้ดังๆปังๆไปเลยพ่อแม่พี่น้องจ้า
จ้า ปังปริเย่
สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้าเด้
เพิ่น friendly อีหลีเด้ อ
อ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่
ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายค่
บ๊ายบายค่
ะ
ะ
ะ
น้อง